ผมพามาชมลำไยเนาะนี่เดือนมกราแล้วผมไม่รู้ของเพื่อนๆอะยังออกช่อออกดอกอยู่หรือเปล่า ของผมมันเป็นทวายหรือไงก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันออกทั้งปีอ่ะเนี่ยพฤศจิกาผมก็ได้กินลูกไปแล้วนะธันวาก็ได้กินมกรามันหมดพอดีเนี่ยแล้วมันก็ออกชุดใหม่อ่ะเพื่อน เนี่ยทำท่าเหมือนจะติดด้วยนะ ทำท่าเหมือนจะติดด้วยผมก็เลยงงๆว่า เอ๊ะ ลำไยมันมีทวายด้วยเหรอครับเพื่อนเพื่อนใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ ผมยังไม่ได้ search ข้อมูลดูนะครับเนี่ยเพื่อน มันก็ออกเนี่ย พยายามออกช่อเนาะ หรือว่าอากาศมันหนาวเพื่อนมันก็เลยออกอีกเพราะช่วงนี้อากาศมันเย็น เออเป็นไปได้ไหมเพื่อนเนี่ยมาแอบเนี่ยมีลูกจริงเนี่ยผมเพิ่งเห็นเนี่ยเพื่อนเห็นพร้อมเพื่อนเลยเนี่ย เออ เพื่อน ตกลงลำไยมันออกทั้งปีหรือเปล่า ของผมนี่มัน นี่เท่ากับว่ามันออกบอกตั้งแต่ไม่ใช่ดิมิถุนากรกฎากันยามาแล้วอ่ะ เออมันออกกันยามาแล้วอ่ะเพื่อน เนี่ยมันยังไม่หยุดออกเลยอ่ะ ก็ ทำเป็นทวายก็ดีนะเพื่อนผมชอบกินลำไยด้วย จะได้มีลำไยกินทั้งปีนะเพื่อนนะ ครับ อันนี้งงมากเลย เออ น่ารักอะตะมุตะมิดีจังเลย ถ้ามันทวายนะเดี๋ยวผมต้อง <laughs> ตอนขยายเลยนะ เพราะชอบกินอยู่แล้วเพื่อน ขยายไปเรื่อยๆขอบคุณมากนะครับเพื่อนสวัสดีครับ